อัปเดตไทม์ไลน์การโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ล่าสุดคาดว่าจะจ่ายให้เกษตรกรได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาผู้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ที่กำลังรอเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท เรียกอีกอย่างว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ล่าสุดที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เสนอในที่ประชุมที่มีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยมีไทม์ไลน์คร่าวๆดังนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงพาณิชย์รวบรวมข้อเสนอและมาตรการการดูแลข้าวเสนอให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ตามกำหนดเดิมแล้วนะคะ กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเสนอในที่ประชุมครม.และคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่มีมติเห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการและจะจ่ายให้ชาวนาได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามล่าสุดที่ประชุมนบค.วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น นายกรัฐมนตรียังไม่เห็นชอบให้ดำเนินโครงการนี้ เนื่องจากเห็นว่าใช้งบประมาณสูงถึง ห้าหมื่น ล้านบาท จึงมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์กลับไปพิจารณารายละเอียดอีกครั้ง เจ็ด พฤศจิกายน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันที่ สิบ พฤศจิกายน จะมีการประชุมนบค.เพื่อพิจารณาการให้เงินช่วยเหลืออีกครั้ง สิบ พฤศจิกายน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า หลังจากการประชุมนบค.ที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ จำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน โดยจะนำเสนอครม.ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หลังจากครม.อนุมัติแล้วจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทันที อย่าลืมตรวจสอบสถานะเกษตรกรของท่านให้เรียบร้อย เพื่อรอรับเงินได้เลยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ